บริษัทไทยนะคะ หันมาจ้างพนักงานรูปแบบสัญญาจ้างมากขึ้นค่ะ และรู้ไหมคะว่าทุกวันนี้มีอัตราการเปลี่ยนรูปแบบการจ้างงานมากกว่า 30-40% เลยในองค์กรขนาดกลางและขนาดใหญ่ค่ะ แล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้นะคะ คือหนึ่งนะคะจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจที่ไม่ฟื้นตัวเต็มที่ค่ะ บริษัทเองนะคะจึงต้องระวังในเรื่องของต้นทุน และชะลอการรับพนักงานใหม่และพนักงานประจำไปก่อนค่ะ 2นะคะในเรื่องของเทคโนโลยีและ AI นะคะที่เข้ามาแทนงานซ้ำๆนะคะทำให้ความต้องการแรงงานนะคะ เปลี่ยนไปค่ะ องค์กรเขาจะมองหาคนที่มีความรู้หรือทักษะเฉพาะทางจริง ๆ มาทำงานในโซนงานประจำซะมากกว่า 3 นะคะ หลาย ๆ องค์กรก็ไปผลักดันทักษะด้านของเทคโนโลยีและ AI มากขึ้นค่ะทำให้ตลาดแรงงานยุคนี้นะคะ เปลี่ยนโฟกัสไปยังเรื่องของทักษะใหม่ในตำแหน่งงานใหม่ซะมากกว่าค่ะ ส่วนผลกระทบของแรงงานนะคะ ข้อเสียที่เห็นได้ชัดเลยคือ ถ้าเกิดสมมติเราเป็นพนักงานสัญญาจ้างนะคะ แน่นอนค่ะว่าเรื่องรายได้ก็อาจจะไม่แน่นอนและไม่มีความมั่นคง ส่วนสวัสดิการเองก็น้อยกว่างานประจำอีกด้วยค่ะ และแน่นอนนะคะว่าโอกาสที่เราจะว่างงานก็เสี่ยงมากขึ้นค่ะ ถ้าเกิดองค์กรนั้นไม่จ้างเราเป็นพนักงานประจำต่อค่ะ ส่วนข้อดีนะคะก็จะเป็นเรื่องของความยืดหยุ่น และถ้าเรารู้จักต่อรองค่าตอบแทนหรือว่ารายได้นะคะ และเราสามารถที่จะรับงานได้หลายที่ แน่นอนค่ะว่าเรื่องรายได้อาจจะสูงกว่างานประจำค่ะ แต่ใช่ว่างานประจำจะหายไปหรือไม่เป็นที่ต้องการของนายจ้างแล้วนะคะ จะบอกว่างานประจำก็ยังสำคัญอยู่ในบางตำแหน่งงานและบางอาชีพค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้นะคะ รูปแบบการจ้างงานก็เปลี่ยนไปตามสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจตลาดแรงงานภาพรวม เทคโนโลยีหรือรวมไปถึงพฤติกรรมของแรงงานก็มีส่วนต่อการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการจ้างงานเช่นเดียวกันค่ะ